สวัสดีครับผมทุกคนครับวันนี้นะครับนัทก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ Premier Product ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้นำเข้าอินเวอร์เตอร์ Hoymile ของเรานั่นเอง วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันกับมาตรฐาน IP หกสิบเจ็ด มาตรฐาน IP หกสิบเจ็ด เนี่ยคืออะไรแล้วเกี่ยวข้องกับอินเวอร์เตอร์ Hoymile ของเรายังไงไปดูกันเลยครับ ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ คุณเต๊ะนะครับผมผู้เชี่ยวชาญทางด้าน micro inverter Hoymile นะครับ micro inverter Hoymile เนี่ยครับมีมาตรฐาน IP หกสิบเจ็ด มาตรฐาน IP หกสิบเจ็ด เนี่ยคือการกันน้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมและถือว่าสินค้าของเราเนี่ยมีผ่านมาตรฐานไหมครับผมของมาตรฐาน IP หกสิบเจ็ด ตรงนี้
เล่าให้ฟังง่ายๆนะครับก็สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ Hoymile Micro Inverter ของเรานะครับก็ผ่านมาตรฐาน IP หกสิบเจ็ด เนาะซึ่ง IP หกสิบเจ็ด เนี่ยเราก็พูดกันอยู่ในสองรูปแบบก็มีทั้งเลขหกกับเลขเจ็ดอ่าเลขหกคืออะไรก็คือการกันฝุ่นแบบสมบูรณ์ครับก็คือเราง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์ของเราครับกันฝุ่นได้แบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฝุ่นไม่เข้าไปในสินค้าแน่นอนส่วนเจ็ดตัวที่หลังนะครับเป็นเกินเกี่ยวกับการกันน้ำเนาะซึ่งการกันน้ำเนี่ยมันจะกันน้ำได้สามสิบนาทีในกรณีที่เราแช่น้ำไว้ได้ในระดับที่หนึ่งเมตรหรือว่าพูดง่ายๆคือไม่ต้องกลัวว่าเวลาฝนตกหรือว่ามีน้ำกระเซ็นน้ำสาดแล้วอุปกรณ์มันจะอันตรายไหมอันเนี้ยหายห่วงได้เลยครับปลอดภัยแน่นอน
อ่า ครับก็คือทนทนแดดทนฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับโอ้โหครับคุณเต๊ะข้างหน้าผมเนี่ยครับคืออะไรครับเนี่ยมีทั้งตู้ปลา มีทั้งตัวอินเวอร์เตอร์ผมงงไปหมดแล้วครับเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้นะครับเป็นตัว Micro Inverter ตัวจริงเสียงจริงของ
ครับ
Hoymile เลยเราของเราเลยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้จริงแล้วก็เอาไปติดบนหลังคาได้จริงเลยไม่ใช่ตัว mock up หรือว่าเอาตัวปลอมมาแช่น้ำให้ดูนะครับตัวนี้ครับเราก็แสดงให้เห็นเลยว่า Micro Inverter ของเราเนี่ยรุ่นนี้นะครับสามารถทนน้ำทนฝนได้จริงนะครับ
อืมก็คือทดสอบกันอย่างนี้เลยเอาแช่น้ำเลย
ใช่ครับก็เพื่อให้ลูกค้ารู้แล้วก็มั่นใจได้เลยครับว่าเราสามารถทนน้ำได้จริงก็แช่น้ำไม่ได้เห็นแบบนี้จะๆเลยแล้วก็ตอนนี้ก็จ่ายไฟจริงอยู่ด้วยครับ
อ่า อ๋อก็คือไฟที่อยู่ตรงนี้กระพริบกระพริบตรงนี้คือไฟจริง
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วสายไฟเยอะไปหมดเนี่ยครับเนี่ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ยสายไฟทั้งสองข้าง
ครับ ก็ตัวสายไฟนะครับถ้าเกิดเราเห็นนะครับตัวรุ่นสินค้ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น เอช เอส สองพันเนาะสำหรับตัว Single Phase
แล้วหนึ่งเครื่องนี้ต่อได้กี่แผงครับเนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่ขนาดเนี้ย
หนึ่งเครื่องต่อได้สี่แผงครับซึ่งแผงสูงสุดที่จะใช้ได้ตอนนี้คือได้ถึงหกร้อยเจ็ดสิบวัตต์เลยก็เป็นแผงรุ่นปัจจุบันโมเดลปัจจุบันในท้องตลาดได้เลยครับ
โอ้ อ๋อก็เท่ากับว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถต่อได้สี่แผงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแบบเนี้ยไฟกระพริบแบบเนี้ยเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าไฟเข้าแบบนี้แล้วอ่ะมันกันไฟเข้าหาเราจริงหรือเปล่า
ครับว่าปลอดภัยจริงมาเปล่าใช่ไหมครับ
เรา <laughs> ใช่ แล้วแบบเนี้ยใครจะเป็นหนูทดลองดีเราลองเอามือจุ่มไปสักหน่อยไหมครับ
ครับ ได้วันนี้พี่ให้น้องนัทเลยเพราะว่าพี่ทดสอบมาเยอะแล้ว
หาผม ผม
เพื่อความมั่นใจน้องนัทจะได้บอกลูกค้าได้อย่างเชื่อมั่นว่ามันปลอดภัยจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคครับผมเอานะทุกคนเพื่อทุกคนเลยครับเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสาม อุ้ย
มีไหมครับมีแบบช้าๆไหมครับ
อ่ะ มีไฟจริงปะเนี่ยครับ
มีไฟจริงแน่นอนครับ
อันนี้ก็คือไฟสีแดงแบบนี้คืออันตรายไหมครับเนี่ย
อ่าตัวไฟสีแดงนะครับแสดงว่ามันมีการจ่ายไฟกระแสตรงมาแล้วจากแผงโซลาร์เซลล์
อ๋อก็คือจ่ายไฟจริง
ใช่ซึ่งถ้าเกิดจะทำงานสมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นไฟกระพริบสีเขียวก็คือมีการทั้งรับไฟเข้าแล้วก็จ่ายไฟออกครับก็จะเป็นสีเขียว
อ่าก็คือตอนนี้มันยังไม่มีการจ่ายไฟไปสู่ตัวอาคารบ้านเรือน
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นสีแดงถ้ามันมีการจ่ายไฟก็จะกลายเป็นสีเขียว
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องแล้ว
อ๋อ แบบนี้ก็คือมั่นใจได้เลยว่าตามมาตรฐานของเรากันฝุ่นกันน้ำได้ติดอยู่บนหลังคาเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าไหนหน้าร้อนหน้าฝน
ใช่ครับ ใช่
ได้หมดเลย
ก็ทนได้ทุกฤดูครับสินค้าของเราก็คือสามารถติดได้ตลอดทั้งปีแล้วก็ปลอดภัยตลอดอายุการใช้งานแน่นอน
ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้กันพอเหมาะพอควรแล้วนะครับทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ Hoymile ของเราเนี่ยผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด แน่นอนเพราะว่า นัดรับประกัน <laughs> สุดยอดครับผมวันนี้ขอบคุณมากคร
ได้ครับยินดีคัรับ
บ